ไม่อยากโดนแบนช่อง TikTok ห้ามทำสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการลบคลิปวิดีโอ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอของคุณคุณทำลงมาแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกไม่พอใจไม่พอไม่ชอบใจนะคะ ให้คุณเปลี่ยนการตั้งค่าจากที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ เปลี่ยนเป็นเฉพาะฉันเท่านั้นนะคะ ให้เปลี่ยนจากทุกคนเป็นเฉพาะฉัน เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณลบคลิปวิดีโอที่ลงไปแล้ว เอ ไอ ของ TikTok เขาจะมองว่าช่องของคุณกำลังมีปัญหา จะทำให้เขาหยุดดันช่องของคุณทันที แล้วสามารถที่จะแบนช่องของคุณได้เลย เพราะฉะนั้นคลิปใดก็ตามที่คุณรู้สึกไม่พอใจนะคะ ให้เปลี่ยนให้ไปเปลี่ยนการตั้งค่าอย่างที่อันบอก เพียงแค่นี้นะคะ ช่องของคุณก็จะรอดพ้นจากการโดนแบนช่องแล้วค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ อันเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ให้แชร์ออกไป ฝากกดไลค์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ